เอาล่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อย สั้นๆ อยากคุยเรื่องของช่วงนี้คุณมี plan ว่าจะทำอะไรจะมีการเดินทางไปต่างประเทศด้วยไหมในเร็วๆนี้ครับ
ผมก็จะทำครับ
อ๋อทำทำอะไรฮะ
พี่บอกสั้นๆนี่
อ๋ออันสั้นไปฮะอันนั้นสั้นไปฮะ เอายาวกว่านี้หน่อยก็ได้ครับน้องนัทครับ
โอเคถ้ายาวๆนี่ผมพี่บอกถนัด
เออ อ่า ให้คุณแม็กซ์เล่าหน่อย ช่วงนี้มีโปรเจกต์หรือมีแผนจะทำอะไรบ้างครับ
อ๋อ อ๋อ ก็ อ๋อ ภายในเดือนนี้ก่อนใช่ไหมอ่ะเล่าคร่าวๆแล้วกันครับ
ครับผม
อันนี้อาทิตย์หน้าเราก็จะมีไป fan meet ครั้งสุดท้ายแล้ว
อ่า
ของ Two Worlds นะครับ
อืม ครับผม
ใช่ครับผมก็แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็คือเราก็จะไป fan meet ของ MaxNat นะครับผมที่เบอร์ลินครับ
ใช่ ก็
เออ
อ่ะอันนี้ของเดือนนี้เนอะอ่ะ
อาจจะ
ครับ
ไปบราซิลก่อนแล้วก็ไปไปเยอรมันต่อ
เออ ซึ่งจริงๆ เนี่ยเห็นว่าคุณเคยไปสร้างตำนานไว้เลยเวลาคุณไปต่างประเทศ คุณมักจะมี moment ดีๆกลับมาให้แฟนๆ ได้เห็นตลอด
โอ้สร้างนานนี่ผมคิดแล้วซ้ำทำอะไรไว้
<laughs> หมายถึงว่าแบบว่าเออได้เห็นตอนที่คุณแบบไปเที่ยวด้วยกันไปแฟนมีตด้วยกันแล้วก็แบบว่าเป็นแฟนชอบความแบบน่ารักตรงนี้
อ่า ครับ
ก็เลยคิดว่าการที่คุณจะได้ไปทั้งแบบบราซิลแล้วก็เบอร์ลินรอบนี้มีวางแผนไว้ไหมว่า จะไปเที่ยวไปกินอะไรหรือยังไงมีไหม
โอ้
เออ
โอ้ก็จริงๆก็ไปบราซิลก่อนแล้วกันเนอะจริงๆก็บอกเขาว่าเนี่ยอยากไปแบบกินอาหารแบบพื้นเมืองมากคือยังไม่เคยไปแบบแถบนั้นเลย
ครับ อืม ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าแบบจริงๆแล้วเอ่อวัฒนธรรมการกินของเขาเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องชอบเป็นคนที่ชอบแบบไปทานอาหารที่แบบที่ใหม่ๆใช่
อืมอืมโอ้คุณชอบทานด้วย
ใช่ใช่
เวลาไปเจอสิ่งใหม่ๆ อาหารอร่อยๆ มันก็จะได้แบบเป็นความทรงจำที่ดี
อ่าใช่ครับเอ้ยอันนี้เคยลองแล้ว
ใช่แล้ว
เออเออ
แล้วแบบทางนู้นเขาแบบทางทีมเขาก็เหมือนเขามีคำถามว่าแบบเอ้ยไปบราซิลอยากไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ย
นั่นแหละครับ เออ
ถ้าไปได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็บอกเขาไปว่านัทอยากลองไปป่าเมซอนดูเพราะว่า
ใช่
เพราะว่า
เอาจริง
โอ้โห
จริง
ประสบการณ์หาได้ยากนะทุกคน
เออ
ว่าโอกาสที่เราจะได้ไปแบบสัมผัสเราสัตว์ป่าเราอะไรเงี้ยในในในป่าเลยอะพี่
เออ ครับ
ก็เลยแบบอยากไปครับ
เขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไปได้ยาก แล้วก็กลับออกมาได้ยากด้วยเหมือนกัน
แต่แต่คิดว่าคงไม่ได้ไปแหละพี่แต่เขาแต่เขาแค่ถามอะไรเงี้ย
เออ ซึ่งเอาจริงป่าอเมซอนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะทุกท่านนะ เพราะว่า
พี่เคยไปมาแล้ว
ไม่เคยไปครับ ผมเคยศึกษาดูเหมือนกัน เป็นป่าที่น่าสนใจ เพราะว่าจะมีสัตว์ต่างๆ หรือสิ่งต่างๆที่ผมว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
อืม
จะมีคนที่ชื่นชอบการไปเที่ยวลักษณะนี้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ผม
ครับ
ผมจะค่อนข้างกลัว ผมจะค่อนข้างกลัว
อ๋ออ๋อ
ซึ่งอันนี้อยากไปป่าอเมซอน
แต่ว่า
ครับ
รู้ไหมว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษเหมือนกันตอนไปนี่ผมพกไปด้วยนะ
เอ้ยอะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
ผมพกไปด้วยเพราะว่าที่นู่นก็มีแดด
นี่ ใช่
ก็ ยูวี
อืม
โอ้แดดแรงด้วย
ใช่ครับผมนี่
เรียกว่าพร้อมสู้แดด
นี่
ใช
ในทุกสถานการณ์ครับผม
่ ใช่ครับ
พร้อมสู้แดดในทุกๆประเทศ
เออ เอออ้าวพกติดไปด้วยนะครับไม่ว่าจะไปแฟนมีตที่ไหนนะอ่ะเอางี้ฮะวันนี้อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าแฟนๆทั้ง ยี่สิบสาม ท่านวันนี้นะ พวกเขาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆและการที่ทุกคนร่วมทำกิจกรรมตามกติกาของทางมิลเล่ครับ ที่จะได้รับกระเป๋าที่เป็นลวดลายการออกแบบจากคุณแม็กซ์และน้องนัทได้ออกแบบมากับมือเลย ขอดูหน่อยซิว่าหน้าตากระเป๋าเป็นยังไง ขอดูหน่อย
โอ้
ไหน
นี่เลย ทั้งหมดนะฮะ ยี่สิบสามนะนี่ ใครอยากได้กระเป๋านี้ครับ นี่ น่ารักมาก น่ารักมาก เป็นการ
ใช่
เห็นว่าทั้งสองท่านร่วมกันออกแบบด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ นี่นะ ทั้ง ยี่สิบสาม ท่านวันนี้จะได้รับไปพร้อมกับมีผลิตภัณฑ์ของมิลเล่ด้วยนะฮะ
ไม่อยากจะอวด
ไม่อยากจะอวดยังไงฮะ
อ๋อใช่ใช่
อวดนิดนึงไหม
อ่าอวดซะหน่อยหนึ่งคุณได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
บอกเลยว่า บอกเลยว่าเอ่อคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ครับเทศกาล
เออ
แล้วก็จะบอกว่าเอ่อที่เห็นเนี่ยวาดเองหมดเลยนะแม็กกับน้องนัทนะ
โอ้เหรอ
จริง วาดวาดใน iPad
พวกแบบว่า
อุ้ย
อืมองค์ประกอบอะอันนี้คือจริงๆคือวาดไว้หลายอันแต่ทางทีมเลือกประมาณนี้ใช้
ใช่ ใช่ครับ
คือใช้เวลาวาดเป็นชั่วโมงเลยครับผม
จริงวาดละลบวาดละลบกว่าจะได้ออกมา
ใช่เพื่อแบบอยากให้มันแบบเป๊ะสุด
ใช่ครับ
อยากให้ออกมาน่ารักที่สุดถูกไหม
ใช่แต่ว่าจะน่ารักขึ้นมาอีกตรงที่ว่าจะได้อยู่กับไปอยู่กับทุกๆคนครับ
อ่ะ อ่ะ เออ วันนี้นะครับทั้ง ยี่สิบสาม ท่านจะได้รับกระเป๋านี้นะครับ จากคุณแม็กซ์และน้องนัทถึงมือเลยดังนั้นนะครับ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับทางคุณแม็กซ์คุณนัทเลยนะครับ มายืนตรงนี้เลยนะฮะ และเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ มาที่ท่านแรกเลย ขอเรียนเชิญนะครับ number one ฮะ number one ครับ number one โอเคนะครับ มารับกระเป๋า น่ารักน่ารัก แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะแต่ละท่านเนี่ยได้รับกระเป๋าไม่เท่ากัน ท่านแรกนะครับ ได้รับกระเป๋าทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ใบ one by one you get a new bag one by one โอเคครับ มาฮะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานของเราได้ถ่ายภาพไปด้วยนะครับ เออ ส่งต่อได้เลยนะครับ มาต่อได้เลยนะครับ มาฮะ ทีละใบค่อยๆทีละใบค่อยๆให้ทีละใบถึงมือ ให้เขาได้มีช่วงเวลาได้รับกระเป๋าทั้งหมด สิบสอง ใบ ค่อยๆ เออ เอาสิ โอ้วันนี้ช็อปสนุกเลยล่ะ โอ้ย สวมเป็นพวงมาลัยเลยคุณแม็กซ์นะฮะ อ่า นี่ รับไปเลยทั้งหมด สิบสอง ใบครับ number one ของเรา เออ <laughs> เอาแค่มือนะฮะ คล้องแค่มือพอ นี่ นี่ ฝากด้วยนะครับ แฮชแท็กของงานเราในวันนี้นะครับ กับ MILLESKINOFNEWGENXMAXNAT ครับ รับไปเลย นี่ ครบสิบสองใบไหมครบสิบสองใบไหมครับ ครบนะ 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 อ้าว โอเค ขอบคุณครับ thank you เชิญเลยครับ มา Number two ครับ Number two Number two ครับมาฮะ ได้รับไปทั้งหมดครับ สิบเอ็ด ใบครับ มาเชิญฮะ eleven bags นะ eleven bags รับไปเลยนะครับ สิบเอ็ด ชิ้น พร้อมกับผลิตภัณฑ์ดีๆ